ไม่มีหรอกคำคมทำให้เธอบาดใจ มีแต่คำคม
ไป
ไม่ใช่ไอ้สัตว์ โอ้
มาเดิมตัวแรกมาแล้วสองตัวไอ้สัตว์
โอ้ มาแล้วจ้า
สองตัวเลยว่ะไอ้เหี้ย
อือหือ
มาใส่เห็นกระดูกเลย
มันมันบ่ครับ
อันนี้เรียกปลาอะไรนี่
ปลากระโห้อ๋อไม่ใช่
นี่ยังเหลือตัวหนึ่งแต่ใหญ่อยู่
ตะเพียนหางแดง
ปลาตะเพียนนี่นี่ปลาตะเพียน โอ้เป็นตัวได้สาย
โอ้ โอ้โห
เกี่ยวยากครับอาหาร
มันยังไม่ถูกเลย
ส่งที่ก่อนแล้วกันก่อน ไหนก่อนเข้าเลยนะขนาดกันกินไม้ปักเจ๊กๆก่อน
รถทีมอย่างบ้อง ว่าแต่น้ำมันแก่นั้นบอก อย่าเบิกวัน
ลองดูไม่ดีว่าใช้ได้ไหม
มันใช้เน็ตพีเลย
แต่กินมันเลยนะ
กินได้มึงกระสุน
ดมเลย ลองดมเลยโอ้นี่ดมดมมือของมือเลยเอา
มันคือ
ตรงนี้หนัก
เต็มปอด
อยู่ไหมแอลกอฮอล์ไอ้ที่ว่าเขาวิ่งแอลกอฮอล์ให้มันดมอ่ะ
อืมอามูเนียน่ะ
เออ
ยังไงยังไง
มันคืออาหารปลาดุกมัน
กินมันก็มันก็คล้ายๆยาดมก็มันรู้สึกร้อนร้อนเย็นๆเออมันเออมันซาเข้าไป
โอ้มึงแทงเข้าไปเลยนะ
กินแอมโมเนีย
แล้วนะ เหมือนยาดมเลยสัตว์
แล้วปลาดุกมันกินได้ไหม
ปลาดุกกินไม่ได้เน่าเน่าแล้ว
กูว่าอันนี้เสียนะ
มันไม่กินนั่นแหละถ้าขนาดนี้
เออมันเสียแล้วไหม
เสีย เสีย
มันใช้ได้หรอ
ไม่ใส่มันอ่ะได้ได้
มันซาบเลยมันโยมใครนั่นแหละไอ้ยาดมเขียวๆเลย
เออ
กลิ่นตรงคล้ายๆเป็นนั่นแหละ
ผงไทย
แต่อันนี้มันอุบาทว่ามันอุบาท
ได้
ยาดมไงยาดม
เยอะเยอะ
มึงจะหันมาทำไมนี่สัส กูก็ผวาแล้วนี่เดี๋ยวก็พูดขึ้นมาอีกไอ้เหี้ย ไม่มันตาหงไทยป่ะ
เรามาหมกเอาไปก่อน ครับ
มานี่เลย
มาเลย ประชุมเลย
อ๋อ ไร
ไป
ไม่ใช่ไอ้สัตว์ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ของเราไม่ใช่เหรอมึงไปเอามึง
ไป แล้วก็ว่ามึงก็ไปวิ่งตามตำเพื่อ
เอาผมก็ไม่รู้ไง เอาผมมา
ใช่ใช่มะม่วงว่ะใช่ตอนนั้น
เออ
มะม่วงอะไรนี่มะม่วงนี่แหละ
เอาหมองเล่น ไม่มีมุกอะไรเดี๋ยว
หนึ่ง หนึ่งห้าอันเติม ได้ไหมตัว เหล็กงานนึง นี่มันหมูเหล็กใช่ไหม
พอเปล่า เห็นไหม
ไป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 
ครับ
มีโรคอย่างกูเจียวไหนล่ะ
มีมีดไหม
โอ้ย เดี๋ยวกูจะถีบเลยใช่ไหมมันเลย
บ้างมันดิเร็วซ้ำ
โอ้ย โอ้ยฮะเร็วรวดเร็วทันใจว่ะ
ผมชอบนะเดี๋ยวมันทำบ่อยแน่
มันมันเลยแบบ
อีกแล้ว
แล้วเฮียนี่จะใส่ไงแม่งโคตรเล็กเลยเฮียมันเข้ามา
ได้สักกี่ตัวป่ะ
ฮะ
จะได้กี่ตัวนี่มึงวะ
ไม่รู้อ่ะ
เขียนลงมันด้วย
มันจะ มันจะหมานไหมวะเพื่อน
ตามปัก
<coughs> เดี๋ยวถามมันเลยนะ มันตอบมาแบบนั้นเหรอ
ตัวว่าหัวคุยเหรอ ตอบมาไม่น่ารักเลยเราอะ
เสือก
ตอบไม่ช้ำใจอะ
เออ
ไอ้แดงเราเดียวอยู่แม่ง
หืมหืมไม่เดินไป
พอขึ้นแดงก็ทิ้งกูไอ้สัส
เรื่องคนเดียวใช่ป่ะหนึ่งสี่รู้จักเปล่า
หนึ่งสี่ไอ้เหี้ย
อ้าว
แล้วก็กินก๋วยเตี๋ยวตั้งคืนกูรู้คืนนั้นนะ
ไม่ไม่ต่างคืนครับผมเน้นหนึ่งสี่ครับ
กูกูข้าวมันเลยก็เบื่อน
เกิดเหตุการณ์เมียหึงผัวตอนนี้
วันไหน แค่ แค่ นานๆทีอ่ะดู
ถึงโดนเดียวก็บอกไอ้สัตว์เลงตรงๆมา
นานๆที ถึงหาเลยกูเข้าไปแม่ง
อะไรก็โดนเดียวอะไรก็โดนเดียว
โหแม่งไม่ให้กูเล่นแต่ไอ้เหี้ยเด็กเด็กเด็กเกลียดนู่นเลย
เอายังไม่หึงไอ้เหี้ยชัดเจนเลยอะ ไอ้เหี้ยนี่มึงไม่หึงเนี่ยอาการเด็ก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 เปรตนั่นแหละ
แล้วมึงเป็นไรนี่ปัก
โคตรนะ
ชอบสร้างคอนเทนต์นะยันไม่มึง ไอ้ปั๊ด
อืม
กินก่อนเพื่อนเลย
แอบแซบแล้วเหรอ
ถ่ายเป็นหลักฐานไว้เออแอบเสียบไอ้ห่านี่
นี่แหละ เขาเป็นเสบียงให้ไปกิน
เออ
ยังอีกยังอีก
แซ่บหลาย
ยังอีก ยังไม่หยุดอีกไอ้สัส ไม่กินโชว์เดียวดีกว่าให้มันเห็นต่อหน้าต่อตา
ไหนปักทำทิ้นโชว์กล้องนี่ปัก
เออ
มันจะตัดเอาไปทำนั่นเหรอ ไม่สนใจเฮียนะ
ต้องเลยเพื่อนอุบาทเออ
วันนี้ก็นางข้างนี่ตรงไหนวะ
ตรงไหน
ผมรู้ลงทางไหน นู่นไงมันมีทางออมลงแต่มึงโยนจากบนบกนั้นลงมาได้
เข้าเฟรมมาเลย
ทางลงเขามีอยู่นะทางนะ
พระเจ้าจอร์จ
ไม่ไม่
โอ้ยยกแม่งโคตรเติบเลยเฮีย สองโวยแม่
เออ
นะ
กุ้ง
บุปลาเนี่ยอะไรไหม
อ๋อ
ลงน้ำที่มันตีน้ำอยู่นะ ทีนี้พลิกพลิก
ทางโค้งพอดีใช่ไหม
พลิกเป็นตัวเลยเออตรงทางโค้งนะ
เดี๋ยวกูไป
โอ้โห ไอเวน
ลงไม่ได้ปะ โอ้
มึงเลยมันหาทางให้กูลงอ่ะ
ไอ้เหี้ยน้ำ ขอยืนท้ายตรงนี้นะไม่เอาไม่ลงไปแล้ว ป๊าด
ว่า ช่วงนั้นมึงแบบเพื่อให้
เอาไงดีครับวัยรุ่น
ทางไหนนี่
ตรงกลางเลย
ได้
นั่นแหละหน้ามึง ให้เดี๋ยวเขาต้องลง พวกไปนอกทางไม่ต้อง
เอานี่ต่างตรงทางกันได้มันต่างโค้งกันปลาเยอะนะนั่นปลาอันนี้อันนี้อันนี้เอานี่เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
โค้งไหน มึงเย็ดตาดู
จำถึงนึงแบบ
โคตรเติบไปยัดแม่ต้องมีแหนี่
อ๋อ น้ำทิ่มอีซ่าน
โอ้โหโอ้โห
เออเออ
นี่ตรงนั้น ที่น้ำน่ะ น้ำนู่น
อันรู้เขาทางนั้นพอดีแต่ปลามันไหลเข้าไปเลย
ตอนนี้
มันลึก มันลึกโผล่มาเลยนั่นเอา
ยิงมันปูน
ให้ให้รู้ให้รู้หันไปทางนู้นให้รู้หันไปทางเข้าอ่ะ
กินหญ้าหญ้า
คุยอะไรกันนี่
นี่ลงเดือนก็ไม่ได้แบบลงเดือนเลย
ไม่บอกผมเลย อืมปลาหนีเลยไหม รอตีนเก่งๆก่อนดิ ดูดูดู
โอ้ยยังแม่ผมมากเลยยังแม่ ดู หลุดแล้วยัดแม่ ก็ได้
ถ้ามีสัตว์มันที่สูงกันเลย
กูว่าดีไม่ใส่ถ้าไม่มีหนามไม่มีอะไร
ก็มีสัตว์มึงบอกอย่างงี้
มาแล้วครับจังหวะนี้
ไอ้หมอนี่ไอ้เหยื่อสายไม่ทันไอ้ปักลงไปดูนั้น
อ่าพื้นพื้นที่เต็มพอดีเสียดาย
ยี่สิบ ตุ๊บตับตุ๊บตับ
แล้วนี่ก็
น้ำแมง
แป๊บเดียว
ลงไปเลย ถึงฟักมัน เก็บไว้หนึ่งตังค์ก็ได้
มันมันไปเรื่อย
มันมันมันชอบเล่นตัวน้ำกันมัน
ปักมันก็ไปฆ่าจ่ายเลย เมื่อส่งหนูในฆ่าโน่แบบไปไปเจอขึ้นในน้ำไหลไป
มันจะสูน้ำอ่ะมันน่าเสียไปป่ะ
จะโดนมันติดไฟอยู่
มัน มันจะขึ้นไม่ได้โอ้ นี่ไปไป
ไปเรา
อย่าหันหันปากออกมานอกนั่นแหละ
เมื่อวานมันหลุด ครับวานมันเต็มหมด วานมันวานมันหลุดไม่ได้มันไม่มีทางเข้าไป พอมีทหารมามันหลุดเข้าไป
เออเขาไปดักตรงนู้นเนี่ยเขาดักปลาก็หันหน้ามานี่ปลามันได้กระโดดขึ้นไปทางน้ำมันไหล
ลำดู คือมันจะลงแล้วไป
ไป ไปสองคนเป็นไงแล้ว
แล้วก็เดินไปอ่ะดู
เจ็ดแม่ตบหน้ากูไอ้
เดินเล่นไหม
ปักปักปักมึงแควกก็ได้แย่ไปสัตว์นั้น
เวน แม่งไหนเนี่ย
แควกข้างหน้าไปเป็นสักปี
นี่เอาเอาฝ่าลุงไปไหมนี่
ไอ้งูก็ตามที่ว่าต้องไปนั่นทำไมมันไม่กล้า แควกนะแควกมันไหลมันมันได้มันหน้ามันไหลเพียง
เออ จานงงมาแกล้งแต่จานแต่ผมแกล้งผมแกล้งไม่ชอบจาน
ฟานฟานฟาน
บ้าไม่ลงไป
ปัก
ตรงนู้นก็ทางน้ำไหลนะที่เคยไปซัดเห ที่ศาลาข้างล่าง
เดี๋ยวไปเหลืองนู้นนู้นเขาไปทำไมแล้ว มาเจอมาดูเขาไปหนู
ไป ทำมาเล่นน้ำหาปลาทำอะไร
มันคือเหมันก็ต้านเราเลยครับมันคือเหเราเราแบบ
ไอ้เราใต้แล้วใช่ไหมเราขึงไว้แม่แล้วก็เราอยากอยากตรงนี้
ต่อเลย
ระบบไม่ไหวไหมต้องหันปาก
โอ้ย
ตรงนู้นเป็นทางมาต่อต่อแต่ไม่เลย
เออ
แต่ถ้ามึงหันปากไปด้านนี้เก้า มันเป็นเรื่องทางนี้เหรอที่ลงได้
ไม่กูทำเนี่ยแล้วปากโซ่ไอ้ปากโซ่ว่างเองนะไม่เกาะเองนี่เกาะ อย่าบังอะไรที่ตรงนั้น
ตักมันเดี๋ยวนู้นก็ได้เดี๋ยวตัก
ไปเพื่อนลุงนี่ไปลุง
เฮ้ยคนนะ
ไปเลยครับ เชิญเลยเพื่อน
มันเป็นดินน่ะนี่
โอ้ย
ดินเหนียวดินเหนียว
เฮ้ย มันเป็นดินใช่ไหม
เออ
มันแหวกแหวกแหวกยาวไว้สักแหวกได้ไหม
ไม่
ดินไม่เท่ากัน
เป็นดินปะ
ดินไม่เท่ากันเลย
เฮ้ยแล้วมึงแหวกยังไง
แน่นไหม แน่น
จับปลาวานได้เมื่อกี้
ตัวมันเริ่มเทิมเลยเต็มไม้เต็มมือ
ที่ว่า ถ้ามึงไปหันปากไฟเขา
ได้ ตัวใหญ่ไหมใหญ่
เฮ้ยจับปลาวานได้
เฝ้าจะเฝ้า
จับปลาวานได้ น้องมันน้อง
โอ้ดูดูดู
มันมันโอ้โห
ต้องออกมาสาม
เอาเร็วเอาเร็ว
เอาลงแล้วเลย
มันมันจะไปเลย
เนี่ย
อย่าโยนอย่าโยนอย่า
โยนโยนบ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 นนู่นนะ
เพื่อน
อันนี้
เอาตังค์วันนี้ก็ได้ตังค์วันนี้ก็ ว้า
สักขวบกันเนาะ
เอาหยิบงง
หลายนาทีวันนี้มันก็จะยุ่งยุ่งอ่ะ แต่อยู่ตรงนี้ของเราสบายใจดี อยากไปถ่ายคลิปตรงหนูแต่ว่าโทรศัพท์ก็เนี่ย
น้ำขึ้นไม่หรอก น้ำมันสูงเลย
กูจะตามติดชีวิตไง
ตากล้องที่จริงใจ
เออ เอาโอ้โทรศัพท์ทุ่งจริงอะไร
มึงไอ้แบบ เพื่อนซื้อไอ้แข็งกับเพื่อน
แกเชื่อใจผม เราทำอะไรทำต่อแล้ว
เออก็มีลำน้ำมือไฟมี
ดิ้นเพื่อนวันนี้
เอาเอานู่นสักอันไปตั้งนู่นเอาไป ไปเอามา
อะไรเนี่ย
ไปเอามา มันปาดน้ำมันเต็ม
เดี๋ยวนี้ก็เทกันนิดเดียว
แต่พอมาไม่จะเกิดขึ้น
นิดเพื่อนนะ
โอ้ยเอาที่กล่องเอาที่กล่องโอ้ย
เฮ้ยจะรุดจะรุดเหมือนจะรุด
จะหลุดจะหลุดจะหลุด
นั่นเนี่ยตั้งตั้งพื้นได้ไม่คุยไหน
โอ้ย
เอาลงเอาลงแล้ว
เอ้าทำไมปิดสิบวะ
มีผลมานี้มีผลวันนี้เออ
แต่ไม่ดูดซิปไง
ไม่รู้
สายยังสายยัง
ถ่ายนี่ถ่ายอยู่นี่
สายฟ้าบ้างไหนวะ
ถ่ายหน้างงกัน
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
อย่าโยนอ่ะ
เดี๋ยวจะอดกิน
เดี๋ยว
กูหายกูต้องมาทำหน่อยนี่ ตั้งตรงไหนไป
เราไม่ฟิต
ตั้งที่ช่องว่าง
ปลานี่มันเล่นตามข้างนะ
ตรงนี้เหรอ
ใส่ข้างข้างก็ติด
ตั้งเนี่ย
ที่มันได้ใส่ตรงนู้น
เราจะไปนู้น
ใส่นี่
ทำดีเออ ว่าพอเราแฝงนั่นมันเล่น
เออเกิดก็ได้
ว่านี่หรอ
งงพลาด งงพลาดเนี่ย
ไม่ต้องแล้วเพื่อนตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวงงแล้วว่าตรงนี้ว่ะ ที่เดิมนี่มั้งเดิมตรงนี้เข้ายาก
ตรงนี้ต้องเข้าไปนู้นอีกอะ
อืมก็ตรงเนี้ย ตรงนี้น้ำมันคาไม่ไหวตรงนู้นแหละ ได้คนเยอะนะเมื่อกี้เติมไหม
เออ
ที่เดิมไหมเนี่ย
ไอ้ว่าดินโด หน่อยไม่โดน
กูไปเถอะ
ลงที่เดิมอ่ะ ที่เด็ด พูดปลาออกนี่หมด มาครับสงสารนะ ปล่อยปล่อยปล่อย
ได้
เอาเนื้อมาชิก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  ปรับมากลางกัน
มันเป็นไง มันนี่มันคือมะม่วงอะไรทำไมมันมันเปรี้ยวนะ
โคตรเปรี้ยวเลยเนี่ย
สวน สวนนะว่าบัว
มัน
อือหือเลิก
เบียกเลยนะ
ไม่จิ้มเลย ลูกกินมะม่วงเล็ดเลย
นัวขยันจริง
เอ้ยหนูเล็ดนะ มะม่วงเล็ดด้วย มะม่วง
มองเล็ดไหม
ๆมะม่วงไม่แรดแต่คนกินแรด
โอ้ย
ด่าแม่งเลย <laughs> ไม่ใช่ว่า หมายถึงคนอื่น
ไอ้งองอยู่ไหนเลยวะ งูเดี๋ยวรอถือแหเดินตามนี่ปลาบ่นหน่อยซัดเลย
เนี่ยท้ายลุงต้องกูอาปากอะไรกินอ่ะ
เออรู้เพื่อนเขาโดนเหมือนกันหมด
กูว่า เปลือก
บอกเรายังไม่ได้ว่าไปติดตามไง
โอ้ ยี่สิบบาทเดี๋ยวเอาโอ้เอาเอามาเลย
เรายังไปติดตามกันนะ
ลุงไม่ติดตามมาในช่องยูทูบ
เหี้ยมึงอย่าเดี๋ยวกูไม่อ่านท้ายเลยเหมือน
ทำ
เอ้ยตายเลย
ไงกันเลย
เอาแรงแรง
กูไม่กล้าถ่ายแล้วจริง
แรงมา
มาติดตามช่องผมด้วยครับ
ลุง
ช่องยูทูบครับลุง ท่านยม
นี่
หลุนแรงไข่น้ำผุง
มึงเอาเอเอ็มอาร์โชว์ก็ได้ปะเขียวให้นะเขียวอืมมึงเนี่ย
อืมเขาไม่เกี่ยวเออ
เออ
ไม่ใช่ใคร เอาไม่อยู่ดีกว่า
คิดตันกันนี้พี่ซื้อมาเอ๊หาดใหญ่ ไอ้เหี้ยนี่สายเผาผ่าน
หมดแล้วหมดแล้ว
มัน ตั้งกัดปั๊บถ้าสัตว์แหปุ๊บมันวิ่งไปชนกัดมันหนีตัวไหนที่หนีไป
แล้วกัดนั่นไม่มีได้ไหมที่เอาเอาหลบไปวันนั้น
ขาดมันนะ
ลองเอาของมันพุกหมดแล้ว
ซื้อเบอร์ใหญ่เลยกัน
ซื้อเบอร์โทรได้ไหม กัด
ไอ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 ปลากินไอปลานี่แกะกูไปไหนนะวะ
บอกลุงยังไม่ได้ของผมเลย
นี่ปลาแกะ
อืมของผมไม่ได้ของผมไม่มีของผมลุงดีกว่า
ของผมจะอุ้ยเดี๋ยวของผมอุ้ยครั้งที่แล้วของจากเฟรมแล้ว
หาเรื่อง หาเรื่องดูฮะ
อ๋อ
ไม่มี
ไม่มีเลย
คำคมไม่มี
ไม่มีหรอกคำคมให้เธอบาดใจ
คำคมไม่มี
นี่นี่บักให้เดี๋ยว
ได้
อย่าอย่าไปเลย
ไม่มีเลยเออเอาสักครั้งสักครั้งเอา
อย่าอย่ากูไม่เป็นใช่ไหมไม่มีหรอกคำคมทำให้เธอบาดใจมีแต่คำคม
ไปดีกว่ากู
หยอกหยอก ไปเถอะไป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 
เรามองเลย
ปิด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 ลบลบ
ปิดเลยปิดเลย
ลบออกกันนะ
ไม่รอบ
ลบไอ้สัตว์กูเล่นตลกตลกไอ้เหี้ย
เอาไป
แล้วในเบื่อก็ตลกไง
เอ้ยก็เรานี่สั่งความฮาไง
ไอ้คนนี้ก็ตลกไงเขาก็ลง
เออ ไม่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 มีหรอกอะไรอะไรเก้
ตลก มึงกูมึงกูเด็กซอกแล้ว
มัน เดี๋ยวกูจะทำเพลงตื้อดื้อดื้อใส่มึงด้วยเหรอ
เออว่าตัดลงไอ้จดวิดีโออะไร
แหม
ว่าปลาไปซื้อหน่อนู่นเลย
ข้าวท่อนเหรอ
รอไปนี่ถ้าถึงก็ต้องลง น้ำลึกหนึ่งหนึ่งด้วย
ใช่จะมีบัก
อ่ะ เดี๋ยววาง มันหมัน สามสองหนึ่งโอ้ หึ
อันนี้มันเหมือนว่าจะนอนไปนึกปะ
ฝาให้หน่อย
มันปัก
แต่น้ำเกี่ยวมันนี่มันนะ
มือโดน มันหลดฟานหมากจังวะตรงนี้
ไม่เห็นวิ่งไปให้กัน เออสั้นนะวิ่งเหรอ
ผลสั้น
คนสั้น
โอ้ยลงเลยครับ
คือนั่นหรอ
มาเดิมตัวแรกมาแล้วสองตัวไอ้สัตว์
โอ้ย มาแล้วจ้า
ออกตัวเลยว่ะไอ้เหี้ยหมานว่ะ
โอ้
หมานบล่ะ
ยกยกยกขึ้นหนึ่งกันละ
ได้ปลาใสด้วยไอ้เหี้ย
ปลานี่ปลาใสเนี่ยที่เราชอบเล่นเมื่อก่อนเนี่ยที่เราชอบ่
นี่ นี
เอ้ยปลดปลดออกบ้านแต่ติดมัน
นี่หัวอยู่นี่เพื่อน
เนี่ยตาเอียดเลย
นี
โอ่เค
นี่ครับ ครับ
เดเลยรถโอเคลงมาเอาโทรศัพท์เดียวนะ
โทรศัพท์กูก็อยู่ที่รถนี่นะ
ดูสับเดียวเนี่ย
บทเผือปลาใสเนี่ย
ไม่มีคนผ่านเยอะนะทางนี้
มันตามถนนบ่ายล่ะ
โอ้ยมึงขับออมได้ที่
นี่ใส่น้ำเอาไปเลี้ยงพวกปลาใสนี่
อือหือ
ปลาใสเห็นกระดูกเลย
มันหมานบ่ครับ
อันนี้เรียกปลาอะไรนี่
ปลากระโห้อ๋อไม่ใช่
นี่ยังเหลือตัวหนึ่งที่ใหญ่
ตะเพียนหางแดง
ปลาตะเพียนนี่อันนี้ปลาตะเพียน
อันนี้ตะเพียน
อ๋อเนี่ยกับป๋าที่เดียว
เฮ้ยตะเพียน
อืมได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยวให้เมนูเสด็จแม่ประนมทำ
เออ
ไม่ใช่ หมายถึงว่าเมนูที่ที่รอกูอยู่ที่บ้าน
เออ
คือลาบข้าวเหนียว ไม่
เย็ด
ไม่
ใส่ไม่ใส่น้ำก็หิดเหรอไอ้เหี้ยนี่สัตว์ปลาไม่รู้จักคุณค่าของปลาเลยว่ะ
แม่เมือกปากเลยเขา
จะทำลาบวะเนี่ย
อันนี้กินสื่อมั้ง
จะทำลาบเหรอ
ไปไป
ลาบก้อยเหรอ
ไม่รู้
แต่ไม่เอากระถางมามึง
มึงอย่าเพิ่งเกลียงกันเลยไอ้ห่า ปันให้กูก่อนนี่
ปันนั้นสักลำเดียว
เออ
ลำกูดูนี่
เอาเอามาด้วย
เดินไปเลงๆมันเลงเดินไม่ได้เลย
ดูที่ที่ ไปทำอะไรเออเห็นมันตรงมัน
อ่าสายเหลือง
โอ้ยเขาดักกันกันเพื่อนเลยนะ
เขาลงมาเหล่าเลยเนี่ย
เราดักไว้เลยต่อเช้าดู เราเอาซะก่อนเลย
เอาเหี่ยวยัดไหม
เหยียดมี
ยี่
เหี้ย
ตายตาย ยูทูบ
โอ้
ไอ้เหี้ยเหี้ยว
ทำไมก็ทำได้
ก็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 
อะไรครับเนี่ย
โอ้ยแม่
แล้วจะลงน้ำกันอยู่ก็ไม่ไปเยี่ยวฝั่งนู้นวะ
โอ้ยกูท้อเลยเนี่ย
มึงลงไปเอาเลยนะมึงอยู่ฝั่งนู้น
กูว่าจะลงสักที
ไม่กูไม่ไม่ไปกอบกู้แล้ว
ตุ่มเลยเข้าตุ่มเลย ดูกันได้ดูละ
นี่อยู่ลำนี้
โอ้
มาปะเข้ามาปะเข้ามาปะ ตุ่มมา
ไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่เกี่ยวด้วยกัน
เอาเขา
ปัก เราไม่จะถือกันหรอก
ใจดีแกกัน อะไร
ไม่ไหว ไม่ไหวเหรอ
อะไรคนยังไม่รู้
ฮะ
อ๋อเขาดักกันเต็มนี่ตรงนี้นี่
คนลงมาอีกที่ติดเนี่ย
โอ้ยแม่เขาดักอยู่
ฝั่งนู้นก็ติดเหรอ
ไม่คนดักอยู่
ไหน
เขา
เขาดักอยู่
อ๋อ
ของเขาดีมาไปเอาหยุดแม่จริงบินตรงนี้
ปากนู้น
โอ้ยเล็กนี่เผื่อไว้
มันมันลุงลุงนี่โดนยัด
มันเดียว
อ๋อ ตาตุงตาตุง
ปลาซิวต้องปีฮะ นกสู
โอ้ ปลาไม่ยิง เริ่มมืดแล้วนี่
น่ะหนาวรันแบบนี้
ใส่ละ มันชุบแป้งทอดได้ใส่อะ
โอ้โห โอ้โห
เกยยากครับอาหาร
ไม่ปลานี่เอาไงอ่ะ
อ๋อ
ไอ้นี่ไม่ใช่ปลา
แม่กูชอบเลยซิวมันไปใส่เป็นทอดเนี่ยเอาไปหมกทอด
ไปหมก
อืมหลุดปักเก็บเก็บเก็บให้แม่กูหน่อย
น้องออสไม่ชอบกินหมก
อืม
โอ้โห
ปลาใสก็มีเหมือน
มึงเห็นหลงที่กูเห็นหัวตรงมึงมึง
นี่มันไปกอบกู
นี่ นี่เป็นบุรุษบุรุษ
ปลาติดที่นั่นบอกได้ว่าจับกัดแน่นอนเลย
อืม ไปถ่ายตั้งมือไป
เนี่ยติดอันนี้อันเดียวของวิวไม่
อืม
นี่ปลาตะเพียนนี่แต่ว่านี่ตรงนี้
หนุ่มสุรินทร์
มึงเย็บมึงไง
ฮะ
มึงจะอะไร
แล้วแต่แล้วแต่
จิ้มสมันเนี่ย
แล้วแต่เพื่อนเลย อุ้ยไหนลิกส่องส่องใครดิส่องใครหน่อย เอาส่องมาใส่ปลานี่ก่อน นี่เค
ไม่ตอนไม่ต้องหาขมิ้น แล้วก็กระเทียม
เดี๋ยวทำให้เสีย
กูกันหมด
เร่งขึ้นไหมนั่น
ต้องชุบแป้งไข่ใช่ไหมได้ไหม
ก็มีไม่ได้นู่นเร่งไม่รู้ มันยังกระตุ่มได้ร้อนแต่เนี่ย
กล่องยิ้มเราอันนี้ก่อน ไอ้ก็ไม่ต้องเรียนเนอะอันไหนก็กินจุ๊บไม้ฟันแจ๊กแจ๊กแจ๊กก่อน
รถทีมอย่างบอกมัน วัฒนามึงแก่นั้นพอ อย่าเบิกวัน
กลางไม่เป็นอันนั้นตัวนั่น
ตัวแต่ขวานกันเอาไม่ได้ขวานกันสักกันกันที่ที่ไปเนี่ย
มันหลกกันให้เนียนนะ แล้วก็ดาวในป่าตะมัน
เออกันแล้วก็มัน นี่ก็เดี๋ยว
ใช่เลย เดี๋ยวเราใช่ไหม
หยิบได้ไปเลยงอ ตรงกลางไม่งอ
เดี๋ยวล้างยัด
นี่เลยงอกูจะตู้ทีหลังเพื่อนมั้ง กูจะตู้แล้ว
พอได้กิน คุณไม่มีดวงไง
มาเป็นร้อยแล้วไง
โอ้ไข่แล้วเอากระทะนั่นน่ะกระทะมาเตาแก๊สนะ
นี่จะไม่ใส่แป้งกันสู้วันนี้เลย
พอแล้วมั้ง อะไรเงี้ย
มันแสบแสบนะ
วันนี้พอได้กินหลายครับ
ไข่ปลาเป็นตะแซ่บครับ
มาจากท้องอันนี้ต้องเพลเหรอ เออ
ปลาผมติดตัวง่ายๆติดปรุงนะไข่ก็ต้องไป
วัน มาแล้วเหรอ